เมื่อหนึ่งหมื่นปีก่อน ในโลกถวยถวยได้มีการจัดกองทัพขบวนขนาดใหญ่เพื่อสังหารเทพเจ้าผู้ชั่วร้าย ลูกศิษย์คนแรกของเทพเจ้าผู้ชั่วร้ายต้องการฆ่าอาจารย์ตัวเองเพื่อขึ้นครองบัลลังก์เป็นเทพเจ้า เทพเจ้าผู้ชั่วร้าย เหล่าสัตว์เทพศักดิ์สิทธิ์ที่ซื่อสัตย์ยอมต่อสู้จนตัวตาย อย่านะ ลินหยาน ไอ้คนทรยศ ราชสีห์ สีซาด เนตรคาม มันเคยเสี่ยงชีวิตช่วยเจ้ามาสี่ครั้ง เจ้าคิดจะลงมือฆ่ามันงั้นหรือ แล้วมันจะทำไมล่ะ ราชสีห์สีซาด เนตรคาม อายุมันก็สามพันปี เกือบใกล้จะจำแลงเป็นร่างมนุษย์ แต่น่าเสียดายที่มันเลือกติดตามเจ้าจนยอมตายดีกว่ายอมจำนน ไม่ได้การ เทพเจ้าชั่วร้ายมันทำลายโซ่พันธนาการแล้ว หลินหยาน เจ้าคนทรยศ บังอาจกล้าใช้วิธีการน่ารังเกียจ หลอกลวงอาจารย์ ทำลายศาลบรรพจารย์ วันนี้ข้าจะฆ่าเจ้าซะ ความแตกต่างระหว่างเซียนกับเทพเจ้า ข้าได้เรียนรู้ซึ้งถึงความแตกต่างนั้นมาแล้ว มีเพียงแต่ต้องฆ่าอาจารย์เท่านั้น ข้าถึงจะกลายเป็นเทพเจ้าได้ ท่านอาจารย์เคยช่วยชีวิตข้าไว้และสอนเคล็ดวิชาระดับเทพมากมายให้ข้า ทำไมท่านไม่ช่วยข้าอีกครั้งล่ะ หลังจากท่านตายข้าก็จะได้เป็นเทพเจ้า ในการต่อสู้ครั้งนี้ แม้ว่าเทพผู้ชั่วร้ายจะพ่ายแพ้และตายไป แต่เขาได้แยกวิญญาณบรรพกาลออกจากกันและหนีไปยังโลกมนุษย์ เพื่อรอคอยที่เขาจะฟื้นคืนชีพใหม่และกลับมาแก้แค้นไอ้ศิษย์ทรยศคนนี้ หนึ่งหมื่นปีต่อมา ในอาณาเขตป่าอสูรของตระกูลเย่ เป็นแค่กวงเขาคามคิดจะโจมตีเทพอย่างข้าช่างไม่เจียมตัวเสียจริง เย่หลิงอัจฉริยะของตระกูลเย่ หือ เส้นลมปราณของร่างนี้ถูกตัดขาดทั้งหมด สภาพไม่ต่างจากขยะ นี่มันความทรงจำของร่างนี้งั้นหรือ ตระกูลเย่ เจ้านั้นแตกต่างจากขยะพวกนี้ เจ้าเป็นอัจฉริยะของตระกูลเย่ของข้า เจ้าต้องพยายามให้มากเพื่อตระกูลเรา ผู้นำตระกูลเย่ ขอรับท่านพ่อ ทำไมต้องเปลืองทรัพยากรของตระกูลเพื่อไอ้คนเส้นลมปราณถูกตัดขาดด้วยล่ะ ถ้าจะโทษก็ต้องโทษชีวิตขยะของเจ้า คนที่เป็นขยะอย่างเจ้าไม่มีสิทธิ์เข้าไปในศาลบรรพชนของตระกูลเย่หรอก ฮ่าฮ่าฮ่า ตอนนี้ตำแหน่งผู้นำตระกูลกำลังจะเปลี่ยนมือแล้ว พวกเจ้า ต้องหาแกนอสูรในป่าของตระกูลเย่เพื่อฟื้นฟูระดับฝึกฝนของข้าและเพื่อนำไปแลกเปลี่ยนเป็นเงิน ข้าเป็นเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ข้ามาเกิดใหม่ที่นี่ก็ดีแค่ไหนแล้ว แต่ข้าไม่คิดว่าร่างกายที่ได้มาหลังจากข้ารอมาหนึ่งหมื่นปีกลับเป็นเช่นนี้ แค่ระดับการฝึกฝนเล็กน้อยก็ถูกเรียกว่าอัจฉริยะแล้วหรือ และเจ้าของร่างนี้ดันตายเพราะถูกกวงเขาคามวิ่งซนจนตาย สร้างเป็นการตายที่น่าสมเพชเสียจริง งั้นดูดซับพลังปราณจากสวรรค์และปัตตภีแล้วค่อยเชื่อมต่อเส้นลมปราณที่ขาด ข้าเป็นเทพชั่วร้าย ข้าได้สะสมพลังปราณแห่งความชั่วไว้ตลอดหนึ่งหมื่นปีที่ผ่านมา เพื่อฟื้นฟูร่างกายและยับยั้งพลังปราณแห่งความชั่วไม่ให้มันระเบิด หากเส้นลมปราณไม่ได้รับการฟื้นฟู ทะเลจิตสำนึกจะถูกร่างนี้กลืนกิน โชคดีที่พื้นฐานระดับพลังของร่างกายนี้อยู่ในระดับต่ำ จึงทำให้พลังปราณแห่งความชั่วอยู่ในสภาพสงบ หากมันแปรปรวนขึ้นมา อาจส่งผลร้ายตามมาก็ได้ เอาร่างของข้าคืนมานะ ที่แท้เจ้าเป็นเจ้าของร่างเดิมนี้ใช่ไหม วิญญาณของเจ้าออกจากร่างเพราะถูกกวงเขาคามฆ่าตาย เทพอย่างข้ามีเรื่องสำคัญต้องทำ เจ้ามอบร่างกายเจ้าให้ข้าไม่ดีกว่าหรือ มอบให้เจ้าหรือ ถามกรงเล็บข้าก่อนเถอะ ท่านเทพเจ้า ข้ายินดีมอบร่างมนุษย์ผู้ต่ำต้อยของข้าให้กับท่านด้วยความยินดี ลุกขึ้นเถอะ เทพอย่างข้าจะรับเจ้าเป็นสัตว์เลี้ยงก็ได้ การที่เจ้าจะได้ฝึกฝนอยู่ข้างๆเทพอย่างข้า ถือว่าเป็นโซ่ของตระกูลเจ้าแปดชั่วอายุคนแล้ว ถ้าเจ้าฝึกฝนข้างข้าจนแข็งแกร่งขึ้น จนเป็นราชาสัตว์อสูร ถึงตอนนั้นเจ้าคิดจะแย่งร่างนี้คืนอีกหรือ งั้นดูนี่ เส้นลมปราณของเจ้าที่ขาดหมด ข้าได้เชื่อมต่อมันขึ้นใหม่แล้ว นี่คือช่องว่างระหว่างอัจฉริยะเทพเจ้ากับอัจฉริยะมนุษย์ แค่เส้นเลือดลมปราณของเจ้าขาด นั่นไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับข้า ตราบใดที่ข้าดูดพลังปราณเพียงพอก็สามารถต่อมันได้แล้ว ก็ข้าเป็นคนนิสัยติดดินและใจดีกับคนอื่นเสมอ แต่ท่าทางหยิ่งยโสของเจ้าไม่เหมือนข้าเลย ในทวีปจีนหลีของข้า หากพบว่าเจ้าแย่งร่างคนอื่น เจ้าต้องถูกฆ่าทันที เจ้าซานน้อย เจ้าเป็นแค่สัตว์เลี้ยง เจ้ายังใจดีกับคนอื่นที่ยึดร่างได้อีกหรือ ใครคือซานน้อย เจ้าตั้งชื่อประหลาดอะไรให้ข้า พี่หลิง ท่านอยู่ที่ไหน นั่นมันเสียงเย่อี้หลาน น้องสาวบุญธรรมของข้า นางเป็นคนเดียวที่ไม่เคยซ้ำเติมข้า พลังจากเส้นลมปราณของข้าขาด นางเป็นคนเดียวที่ยังห่วงใยข้าอยู่ ในป่าสัตว์อสูรอันตรายเกินไป เจ้าได้รับบาดเจ็บไหม ลูกสาวบุญธรรมของตระกูลเย่ เย่อี้หลาน ในฐานะอัจฉริยะของตระกูลเย่ ข้าแค่มาป่าสัตว์อสูรของตระกูลเย่ ข้าจะได้รับบาดเจ็บได้อย่างไร ไม่มีอะไร ข้าคิดว่า เส้นลมปราณของพี่หลิงถูกตัดขาดและสัตว์อสูรธรรมดาก็สามารถฆ่าเจ้าได้ แต่โชคดีที่เจ้าไม่ได้เป็นอะไร เจ้าก็รู้ว่าเจ้าเป็นอัจฉริยะของตระกูล มันสำคัญต่อตระกูลมาก ถ้าหากตายไปคนหนึ่งตระกูลคงเสียหาย แต่เจ้าดันทำตัวหุนหันพลันแล่นเข้ามาในป่าสัตว์อสูรโดยไม่รับอนุญาต เมื่อไหร่ยายผู้หญิงนี่จะหยุดบ่นข้าสักที หรือว่าข้าจะหาอะไรมาอุดปากนางล่ะ คิดออกแล้ว แม้ว่ากวางเขาคามเป็นสัตว์อสูรระดับต่ำ แต่หัวใจของมันมีประโยชน์ในการแก้ไอและอาการเจ็บที่ปอดได้ ให้ข้าเหรอ หรือว่าเจ้าตั้งใจมาที่นี่เพื่อข้างั้นหรือ น้องสาวบุญธรรม ตอนนี้ข้าเป็นคนไร้ค่า ข้าคงทำตัวเป็นประโยชน์ได้แค่นี้ พี่หลิงอย่าเพิ่งเข้าใจผิด ข้าไม่ได้หมายความแบบนี้ ในสายตาของข้า พี่หลิงไม่ใช่คนไร้ค่าหรอกนะ ข้ารู้ ก้มหน้าเอียงต่ำทำเป็นเศร้าเสียใจและอ่อนแอ มันคือการเสแสร้งชัดๆ พี่หลิง พี่หลิงไม่ควรอยู่ในป่านี้นาน รีบไปกันเถอะ นั่นไม่ใช่ลูกพี่ลูกน้องหลิงหรอกหรือ ขยะอย่างเจ้ากล้าเข้ามาในป่าสัตว์อสูรงั้นหรือ เย่เจียบุตรชายผู้อาวุโส เจ้านั่นมันชื่อเย่เจียน เป็นบุตรชายของผู้อาวุโสและเป็นอัจฉริยะของตระกูลเย่ ก่อนหน้านี้เขาอิจฉาข้าและต้องการแทนที่ข้ามากขึ้น หลังจากเส้นลมปราณของข้าถูกทำลาย เจ้าต้องระวังตัวด้วย ไม่เป็นไรหรอก และที่สำคัญข้าชอบเหยียบย่ำพวกอัจฉริยะสุดๆเลยล่ะ ดูเหมือนศิษย์พี่เจียนจะมาป่าสัตว์อสูรเพื่อข้า น้องอี้หลานเจ้ายังไม่หายป่วย เจ้าจะออกจากบ้านมาทำอะไร ตามข้ากลับไปเร็ว ชื่อของมันความหมายแปลว่าถูก ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าอยากหัวเราะตั้งนานแล้ว วันนี้พี่หลิงพูดตรงไปตรงมาจริงๆ แต่มันเจ๋งมาก ไอ้ขยะกล้ามาล้อเลียนชื่อของข้า ความอัปยศครั้งนี้ถ้าข้าไม่ได้สั่งสอนเจ้า ข้าก็ไม่ใช่เย่เจียนอีก ศิษย์พี่เจียนอย่าโกรธไปเลย พี่หลิงไม่ได้ตั้งใจ เห็นแก่หน้าข้าเถอะ เย่เจียนเก่งเรื่องกระบี่มาก ถ้าไม่ใช่เพราะพี่หลิงเป็นแบบนี้ เย่หลิง เจ้าเอาแต่ซ่อนตัวอยู่ข้างหลังน้องอี้หลาน หากเจ้ามีความกล้าจริง อย่าเอาแต่ซ่อนตัวอยู่แต่ในกระโปรงผู้หญิงอย่างเดียว ศิษย์พี่เจียน นี่เจ้า เย่อี้หลานเทพอย่างข้าไม่ต้องให้เจ้าออกหน้าช่วยหรอก เย่เจียน เจ้าใช้ชีวิตสมกับชื่อของเจ้า สวะเหมือนชื่อ วันนี้ข้าประมุขน้อยแห่งตระกูลเย่จะสั่งสอนเจ้าเอง เจ้ายังคิดว่าตัวเองเป็นประมุขน้อยของตระกูลอีกหรือ ข้าจะอัดเจ้าให้ตื่นจากฝันเอง พ่อของข้ากำลังช่วยข้าชิงตำแหน่งประมุขน้อยของตระกูล ถ้าข้าฆ่าขยะนี้ก่อน ตำแหน่งประมุขน้อยต้องเป็นของข้าแน่ นั่นมันกระบี่สามบรรพชน ท่านเทพหนีเร็ว ในช่วงตอนข้ารุ่งโรจน์ข้าฝึกได้แค่ชั้นสอง จะกลัวไปทำไม เสี่ยวซาน มาดูกัน ว่าข้าจะใช้วิชาดาบอะไรออกมา เคล็ดวิชาดาบพื้นฐานของตระกูลเย่ ดาบของข้ามันหักได้อย่างไร เจ้าคิดจะสั่งสอนบทเรียนให้ข้าหรือ เจ้า เจ้าทำได้อย่างไร หนึ่งดาบสามกระบวนท่าต่อเนื่อง ตะกี้มันไม่ใช่วิชาระดับสูง เคล็ดวิชาดาบพื้นฐานของตระกูลเย่ หนึ่งดาบสามกระบวนท่าต่อเนื่อง ไม่ใช่วิชาที่เป็นนิยมกันสักเท่าไหร่ แต่ท่านเทพสามารถใช้มันเอาชนะเย่เจี้ยนได้อย่างง่ายดาย วิชาดาบของพี่หลิงเก่งขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่กี้เจ้าคงเห็นวิชาดาบของข้าไม่ชัด งั้นข้าจะแสดงให้เจ้าดูอีกครั้ง ข้า ข้าไม่ได้หมายความแบบนั้น อาพี่หลิง ข้าผิดไปแล้ว ฮึม แค่นี้ก็เป็นลมไปแล้ว ขี้ขลาดชะมัดเลย เจ้าจ้องข้าขนาดนี้มีอะไรงั้นหรือ ข้ารู้สึกว่าพี่หลิงแตกต่างจากปกติ และวิชาดาบของท่านก็ดีกว่าเมื่อก่อนมาก เป็นธรรมดาเมื่อเจอโชคร้ายครั้งใหญ่ก็ต้องเปลี่ยนไปอยู่แล้ว ผู้หญิงคนนี้สายตาเฉียบคมมาก อี้หลานเริ่มชอบพี่หลิงมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว มีเรื่องด่วน มีเรื่องด่วน คู่หมั้นของเย่หลิงจากตระกูลมู่มาที่ตระกูลเย่ของพวกเราแล้ว ต้องเป็นเพราะคู่หมั้นของข้าได้ยินเรื่องที่ข้าถูกรังแก จึงมาเพื่อรีบแต่งงานกับข้าเพื่อช่วยเหลือข้า เพราะพวกเรารักกันมาก เป็นเวลากว่าหนึ่งปีหรือสองปีแล้วที่เส้นลมปราณของเจ้าถูกตัดขาด ถ้างั้นควรแต่งงานเร็วกว่านี้ เจ้ากำลังพูดไร้สาระอะไร หลูหยานนางทั้งสวยและจิตใจดีราวกับเทพธิดา และนางยังช่วยข้ามาตลอด เพียงเพราะยังไม่ถึงวันแต่งงานกับข้าเลยยังไม่แต่งเท่านั้น น่าสนใจดี ลองไปดูกันเถอะ แขกผู้มีเกียรติตระกูลมู่ลำบากพวกท่านแล้วที่ต้องเดินทางมาไกล ท่านผู้นำตระกูลเย่สุภาพเกินไปแล้ว มู่ต้าเฉียง พี่ชาย มู่ลู่หยาน มู่ลู่หยานคู่หมั้นของเย่หลิง นางสวยมากสมกับฉายาไข่มุกแห่งตระกูลมู่ เย่หลิงช่างโชคดีอะไรเช่นนี้ ตอนนี้ตระกูลมู่มีอำนาจมากกว่าตระกูลเย่ เมืองเย่ซูกำลังเปลี่ยนชื่อเป็นเมืองมู่ซู เขาโชคดีที่ได้แต่งงานกับมู่หลูหยานอีก ท่านผู้นำตระกูลเย่ ตระกูลมู่ของข้าเป็นตระกูลอันดับหนึ่งของเมืองเย่ซู ข้าได้ยินว่าต้าเฉียงลูกชายของท่านกำลังสอบเข้าสำนักหลานหยุน ส่วนลูกสาวของท่านก็ฝึกฝนเคล็ดวิชาทางวิญญาณสำเร็จอย่างมาก แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับการฝึกเย่หลิงของตระกูลพวกท่านล่ะ ข้าละอายใจพูด หลิงเอ๋อยังอยู่แค่ระดับแดนเริ่มต้นชั้นที่สอง เย่ซื่อป๋อเจ้าไม่จำเป็นต้องปิดบังอะไรแล้ว ยังอยู่แค่ระดับแดนเริ่มต้นชั้นที่สองอะไรกัน ทุกคนในเมืองเยซูต่างก็รู้ว่าตระกูลมู่ของพวกข้ากำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆ และเย่หลิงเส้นลมปราณพิการไม่คู่ควรกับตระกูลมู่ของข้า ข้าต้องการเพิ่มสินสอดทองมั่น หลู่หยานยังไม่เอ่ยพูดอะไร แต่เจ้าดันเห่าเองงั้นหรือ มู่ต้าเฉียง ตอนนั้นข้าให้ทรัพยากรบ่มเพาะกับเจ้าไปเท่าไหร่ ตอนนี้เจ้าดันลืมบุญคุณแล้วหรือ ลู่หยาน ข้าคือเย่หลิง ตั้งแต่เรามั่นหมายกัน ข้าจะให้ทุกอย่างที่เจ้าต้องการ และทำให้เจ้าพอใจมาตลอด เจ้ายังอยากจะแต่งงานกับข้าอยู่ใช่ไหม เป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารักมาก เหมาะแก่การทำต้มซุป เหมาะแก่การทำต้มซุป ฮ่งฮ่ง ลู่หยาน นางคิดจะต้มข้า ใครบอกให้เจ้าวิ่งไปวิ่งมา สัตว์เดรัจฉานมาจากไหนกล้ามาเห่าที่นี่ เป็นสัตว์เลี้ยงของข้าเอง เจ้ามีปัญหาหรือ เย่หลิง เจ้ายังกล้าโผล่หน้ามาอีกหรือ ถ้าไม่ใช่เย่หลิงกลายเป็นขยะตระกูลเย่ของพวกเราก็คงไม่ตกอยู่ในสถานการณ์ให้คนอื่นตลกขนาดนี้ แม้แต่สัตว์เลี้ยงของเขาก็เป็นสัตว์ไร้ค่าอีก เหมาะกับเอาไปทำอาหารมากกว่า เป็นประมุขน้อย ขยะแถมสัตว์เลี้ยงก็ยังเป็นขยะอีก หากต้องการให้ตระกูลเย่ของเราอยากเติบโตขึ้นกว่านี้ อย่าทำให้การแต่งงานกับตระกูลมู่พัง เรื่องมาถึงแบบนี้แล้วพี่ใหญ่คิดจะลากตระกูลเย่ทั้งหมดเพื่อเย่หลิงงั้นหรือ เปลี่ยนให้เย่เจี้ยนแต่งงานดีกว่า เฮ้อ หลิงเอ๋อไม่อาจทำให้แม่นางมู่ได้มั่นหมายกับประมุขน้อยแห่งตระกูลเย่ในตอนทำสัญญาตั้งแต่ต้น แต่ตอนนี้พวกเราได้เปลี่ยนประมุขน้อยแห่งตระกูลเย่เป็นเย่เจี้ยนแล้ว เป็นการดีกว่าที่ให้เย่เจี้ยนแต่งงานกับแม่นางมู่ ไม่ใช่การดูถูกแม่นางมู่ ช่วงเวลาสำคัญเช่นนี้แล้วเย่เจี้ยนล่ะ นี่ ไม่มีประโยชน์ที่ต้องเปลี่ยนใครอีก ใครที่เป็นประมุขน้อยแห่งตระกูลเย่สามารถเป็นลูกเขยของตระกูลมู่ได้หมด และพวกเจ้าต้องส่งแกนอสูรที่เพิ่มระดับพลังบ่มเพาะเป็นค่าสินสอดเพิ่ม และก็ เอานางมาเป็นสินสอดด้วย ฮ่าฮ่าฮ่าเห็นพูดจาใหญ่โต อ้างเหตุผลที่แท้ก็อยากได้แกนอสูรและผู้หญิงตระกูลมู่โลภมากเสียจริง ตระกูลมู่แย่ขนาดนี้ลูกสาวตระกูลมู่นับว่าเป็นสินสอดข้าสินะ ดีที่ยกเลิกมั่นของข้าไป เย่หลิง เจ้ากล้าทำให้ตระกูลมู่ขายหน้า วันนี้ข้าจะฉีกปากเจ้าทิ้ง พลังปราณของหลิงเอ๋อฟื้นคืนกลับมาแล้วหรือ การฟื้นฟูอยู่ในขั้นสองของระดับแดนเริ่มต้น จะชนะชั้นสี่ระดับแดนเริ่มต้นได้อย่างไร หลิงเอ๋อกำลังสร้างปัญหาให้ตระกูลเย่ เสี่ยวซาน ดาบของเจ้ามันหักง่ายเกินไปแล้ว ข้าขอโทษ พี่หลิงรับดาบนี้ไป เปลี่ยนดาบไปก็ไม่มีประโยชน์ กระบวนท่าต่อไปข้าจะฆ่าเจ้า เป็นดาบที่ดี เคล็ดวิชาดาบพื้นฐานหนึ่งดาบสามดาบต่อเนื่องกระบวนท่าที่สี่ ไป อาข้ากำลังจะตายช่วยข้าด้วย หยุดนะ พี่หลิง พี่ชายของข้าก็แสดงท่าทีพ่ายแพ้แล้ว ทำไมยังต้องทำร้ายเขาอีกล่ะ แม่นางมู่งดงามทุกกิริยาย่างก้าวจริงๆ สิ่งที่นางเพิ่งใช้คือเคล็ดวิชาดาบระดับแรกใช่ไหม อายุยังน้อยก็เก่งขนาดนี้แล้ว ตะกี้เย่หลิงลงมือโหดร้ายไร้ความปราณีมาก เจ้าเอาทรัพยากรบ่มเพาะของข้าไปจนหมดห้อง และเกลี้ยกล่อมให้ข้าเป็นม้าเป็นวัว คอยรับใช้เจ้า ข้าก็ทนได้ แต่ข้าทนไม่ได้ที่เห็นตระกูลเย่ถูกตระกูลมู่ของเจ้าทำให้อับอายขายหน้า พอนึกย้อนกลับไปว่าร่างกายนี้เคยเลียแข้งเลียขามู่หลูหยานมาก่อน ก็ทำให้ข้ารู้สึกโกรธสุดๆ จนอยากฆ่าขึ้นมาเลย ผู้นำตระกูลเย่ข้าได้ยินมาว่าตระกูลเย่กำลังจะจัดการประลองตระกูลเย่ขึ้น หากใครชนะจะได้รับแกนอสูร งั้นตระกูลมู่ของข้าขอลงแข่งประลองเดี่ยวกับตระกูลเย่เพื่อรับแกนอสูร ถ้าหากไม่ได้ สัญญาแต่งงานระหว่างตระกูลเย่ก็ยากที่จะพูดถึง ใช่แล้ว ดี ยังไงซะตระกูลมู่กับตระกูลเย่จะแต่งงานระหว่างตระกูล ดังนั้นจึงมีสิทธิ์เข้าร่วมประลองได้อยู่แล้ว คนตระกูลมู่ทุกคนให้พักผ่อนในเรือนรับรอง รอสองสามวันก่อน ฮึม ตาแก่นั่นพูดเรื่องไร้สาระอะไรกัน ดันปล่อยคนตระกูลมู่ไปซะงั้น ท่านเทพใจเย็นๆก่อน พ่อของข้าต้องคำนึงถึงเรื่องของตระกูลก่อน เพื่ออยากรักษาความสัมพันธ์ด้วยการแต่งงาน และตอนนี้ประมุขน้อยของตระกูลคือเย่เจี้ยน ดังนั้นคนที่แต่งงานด้วยคือเขา เย่เจี้ยนและมู่ลู่หยานสมกันดังผีเน่าโลงผุมาก แต่เจ้าจะเต็มใจหรือ ตอนนี้ข้าเป็นแค่สัตว์อสูร ข้าไม่รู้ว่าต้องใช้เวลากี่ปีถึงจะจำแลงร่างเป็นมนุษย์ได้ ไม่มีเหตุผลให้ลู่หยานจะต้องมารอข้าเลย มารดาเจ้าเถอะ หลิงเอ๋อทำไมเจ้าไม่บอกพ่อก่อนหน้านี้ว่าเจ้าฟื้นฟูพลังปราณและเส้นลมปราณได้แล้วล่ะ ถ้าบอกก่อนวันนี้จะมีโซดีๆให้ดูแบบนี้งั้นหรือ หลิงเอ๋อเป็นเพราะพ่อปล่อยให้เขาแย่งตำแหน่งประมุขน้อยตระกูลไปได้เป็นความผิดของพ่อเอง ตอนนี้ตระกูลมู่แข็งแกร่งมากพ่อถูกบังคับจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องตกลงตามคำขอของพวกเขา แต่แกนอสูรไม่สามารถปล่อยตกอยู่ในมือคนนอกได้เจ้าต้องชนะการประลองให้ได้นะ เก็บคำพูดเหล่านี้ที่เจ้าบอกข้าเอาไว้ไปบอกเย่เจี้ยนที่เป็นประมุขน้อยคนใหม่เถอะ แขกแขกพี่หลิงคืนนี้มานอนที่จวนข้าได้ไหม จวนเจ้างั้นหรือ หัวใจของกวางเขาคามที่ท่านให้มาข้ายังไม่รู้วิธีกินมันเลย จะรอให้ถึงมืดค่ำไปทำไมไปตอนนี้กันเถอะตอนนี้ ตอนนี้ห้องของข้ายังเก็บไม่เรียบร้อยเลยนะ จวนของเย่อี้หลาน จวนของเจ้าถูกขโมยเข้ามางั้นหรือ แล้วสิ่งนี้มันคืออะไร ไม่มีขโมยหรอก เป็นเพราะข้าไม่เก่งในการเก็บให้เป็นระเบียบ ซึ่งต้องทำให้พี่หลิงหัวเราะเยาะแล้วล่ะ พี่หลิงนั่งรอตรงนี้เฉยๆก่อน เดี๋ยวข้าทำความสะอาดสักครู่ หลังจากนั้นไม่นาน พี่หลิงข้าทำความสะอาดเสร็จแล้ว ทำสะอาดไปก็เหมือนไม่ได้ทำความสะอาดอยู่ดี ถ้ากินหัวใจของกวางเขาคามแบบดิบๆจะมีประโยชน์ต่อการรักษาโรคมาก ตอนนี้ข้าได้ตัดเป็นชิ้นให้แล้ว เจ้าสามารถกินได้เลย หือ กินดิบ เย่อี้หลานเชื่อข้าเถอะมันกินได้จริงๆ แม้ว่าทั้งตัวของสัตว์อสูรจะมีค่า แต่อวัยวะของมันเป็นพิษและห้ามกินแบบดิบๆ แต่หัวใจของกวางเขาคามนั่นไม่เหมือนกัน มันมีพิษอ่อนและขับออกได้ง่าย แน่นอนว่าอี้หลานต้องเชื่อคำพูดพี่หลิงอยู่แล้ว ไม่เลว ผู้หญิงคนนี้นิสัยยืดหยุ่นรู้จักหนักเบาและคุ้มค่าที่จะคบค้าสมาคมด้วย ร้อนจัง ต้องมาเปลือยต่อหน้าพี่หลิง น่าอายมาก ที่เสื้อผ้าฉีกขาดเกิดขึ้นจากการขับพิษออกมา และอาการไอและหวัดของเจ้าจะไม่เป็นอีกแล้ว ขอบคุณพี่หลิง ตอนนี้ข้าไม่รู้สึกอยากไอหรือคันคออีกแล้ว นับตั้งแต่ที่ข้ามีอาการไอและเจ็บปอด ข้าก็ไม่สามารถบ่มฐานการบ่มเพาะได้อีก จึงหยุดนิ่งที่ระดับที่หนึ่งของระดับแดนเริ่มต้น ตอนนี้เมื่ออาการไอหายแล้วข้าก็สามารถฝึกฝนต่อไปได้ พี่หลิงเก่งมาก ยินดีด้วยนะ ตะกี้ตอนเสื้อผ้าฉีกขาดเป็นพลังปราณพุ่งออกมา และตอนนี้ควรจะอยู่เหนือกว่าขั้นแรกของระดับแดนเริ่มต้นแล้ว ซึ่งบ่งบอกว่าเส้นลมปราณของนางแข็งแกร่งมาก ใช่แล้ว ข้าขอคืนดาบที่ยืมเจ้ามา พี่หลิงยังต้องเข้าร่วมประลอง ดังนั้นท่านต้องการดาบมากกว่าข้า ดาบเล่มนี้ข้าขอมอบให้ท่านเลย หือ สัตว์เลี้ยงของพี่หลิงไปไหนแล้วล่ะ ใครจะไปรู้มันอาจวิ่งเอาหัวชนกำแพงตายแล้วมั้ง เรือนรับรองของตระกูลเย่ ไอสัตว์สกปรกใส่หัวไปซะ ข้าว่าควรฆ่าสัตว์เลี้ยงของเย่หลิงให้มันตายๆไปซะ ถ้าไม่ติดว่าพวกเราอยู่บ้านตระกูลเย่ สัตว์นั่นควรวางอยู่บนโต๊ะอาหารไปแล้ว น้องสาว เย่หลิงชอบเจ้ามาก เพียงเจ้าดีดนิ้ว เขาจะหาวิธีเอาแกนอสูรมามอบให้เจ้าถึงที่ ทำไมเราต้องเข้าร่วมการประลองด้วยล่ะ เมื่อก่อนเย่หลิงเป็นประมุขน้อยของตระกูลเย่ เจ้าก็แค่ยกยอเขาเล็กน้อย เขาก็ทำให้คลังสมบัติตระกูลเย่ว่างเปล่าแล้ว ตอนนี้เขาไม่ได้เป็นประมุขน้อยตระกูลเย่ แล้วทำไมข้าต้องเอาความงามของข้าไปใช้เปล่าประโยชน์ด้วยล่ะ น้องสาว ข้าต้องลำบากเจ้ามาหลายปี ต้องขอบคุณเจ้ามากที่ระดับพลังของข้าขึ้นไปยังชั้นสี่ของระดับแดนเริ่มต้น ได้เป็นเพราะทรัพยากรบ่มเพาะที่เจ้าเอามาจากเย่หลิง ที่แท้ลู่หยานหลอกใช้ข้ามาตลอด ข้าจะขอให้ท่านเทพช่วยระบายความโกรธให้กับข้าแทน พวกเราเป็นพี่น้องกัน แน่นอนว่าข้าต้องช่วยพี่ชายอยู่แล้ว พี่ชายท่านอยู่ในชั้นที่สี่ของระดับแดนเริ่มต้นแล้ว แต่เจ้าก็ยังพ่ายแพ้คนงี่เง่าอย่างนั้นได้อย่างไร เคล็ดวิชาดาบขั้นพื้นฐานที่เด็กคนนั้นใช้ต้อง นี่คือยาเพิ่มความแข็งแกร่งในการต่อสู้ในช่วงเวลาสั้นๆ และตำราเคล็ดวิชาดาบระดับแรก ท่านพี่รับไปสิ ฮ่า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  ตระกูลมู่ของข้ามีแค้นก็ต้องชำระแค้น ข้าจะต้องตอบแทนความอัปยศอดสูที่เย่หลิงมอบให้ข้าคืนเป็นสองเท่าในการประลองครั้งนี้แน่